อีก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 เพื่อนไปแล้วนิ่งนะ เพื่อนนิ่งนะเพื่อนนิ่งเน่งทะลุแล้ว ไปตามไปเลยตามไปจับข้างหลังเลย ตามไปเลยตามไปเลยดักเลยครับดักกันเลย ดักดักจับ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  <laughs> ต้นไม้มีโคนมีนั่นป่ะ เอาให้ได้มีป่ะมีป่ะเฮ้ยเสาเสาเสามีพงป่ะ
กลัวมีพงเอาออกไปก่อนดีกว่า
ระวังระวังเอาไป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 
ไปนะ
เกียร์
เข้าโพง
เอาใหม่เอาใหม่เอาไปเอาหลบหลบหลบครับหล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 บ หลบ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 อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ มาใครครับ มือเราไม่นิ่ง ปัญหาที่ไม่เข้าคือมันไม่เอาผมเหยียบให้อ่ะ เอาลองก่อนลองก่อนเอาให้ได้มือเราไม่นิ่งครับ เอออ่ะโอเคไงต่อไงต่อ เดี๋ยวให้ไปซ้อมที่บ้านทั้งวันเลยเอางูไปตัวขวดไป ได้ไหม ดูถ้าเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บหัวมันอยู่ปลายเรามือยัดเลยครับเราส่งเงี้ยจับมันส่งตะแคงนอนนิดนึงตะแคงขวดเออดันเพราะหัวอยู่ปลายครับมันไม่กลัว นะครับดันเลย ดันเลยจบเลยครับนิดนึง ปิดเลยครับปิดเลยครับโอเคเรียบร้อยครับผม